คำถาม กรรมใดชักนำให้ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ และจะทำอย่างไรต่อไปดี ในวงเล็บ ขอทำแบบไม่ต้องใช้เงินมาก เพราะเงินไม่ค่อยจะมี ปิดวงเล็บ คำตอบ ขอให้มองว่า วิบากที่เกิดขึ้นนี้ ทำให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นการรับเคราะห์ หรือกลายเป็นคนผิด ทั้งที่ไม่ได้มีเจตนาทำผิด อีกประการหนึ่ง คือคุณกับผู้ตายไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่เคยพบเห็นกันมาก่อน เธอเอาตัวเองเข้ามาวางไว้ในตำแหน่งที่จะถูกยวดยานคันไหนชนก็ได้ ครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวเลือกสุ่มของกันและกัน จึงไม่ใช่การผูกเวรแบบจำเพาะเจาะจง วิบากประเภทนี้เกิดจากกรรมประเภทหนึ่งที่สั่งสมมา หรือทบๆกันมาจากอดีต คือไปยัดเยียดความรู้สึกผิด และความเดือดร้อนให้คนอื่น โดยเขาไม่มีสิทธิ์ป้องกันตัว กรรมของคุณเป็นผู้เลือกให้รถคุณเป็นอาวุธฆ่าตัวตายของเธอ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ทำกรรมทำนองนี้มา เพียงแต่วันเกิดเหตุนั้น ถึงตาคุณกับเจ้าของรถอีกคัน ด้วยความประจวบเหมาะของตำแหน่งสถานที่ กำหนดเวลาและตัวบุคคล เช่นหากวันนั้นเธอไม่ถึงคาด วิบากจะเลือกเจ้าของรถอื่นที่เห็นเธอก่อน และมีสิทธิ์เบรกทันเป็นต้น ส่วนที่ว่าควรทำอย่างไรต่อไป ทางคดีโลกผมคงให้คำแนะนำไม่ได้ แต่สำหรับคดีธรรม ก็อยากให้คุณทำเป็นข้อๆดังนี้ 1. ตระหนักว่านี่ไม่ใช่บาปกรรมอันเป็นของใหม่ของคุณ เพราะฉะนั้นสบายใจเสีย อย่ารู้สึกผิด อย่าคิดมาก อย่ากลัดกลุ้มกังวลเฝ้าคอยนึกถึงภาพหลอนในวันนั้น 2. ตระหนักว่าเป็นวิบากเก่ามาทวงหนี้ ขอให้ยอมรับด้วยหน้าชื่น ไม่คิดร้ายกับใครให้เกิดการผูกเวรต่อกัน การยอมเป็นผู้เสียหายที่ไม่ผูกเวร จะทำให้วงจรแห่งความเคราะห์ร้ายทำนองเดียวกันนี้หายไป หรือลดลงได้อย่างมาก 3. ทำบุญในทุกๆทาง ทั้งกาย วาจา ใจ เช่นกำหนดว่าจะถือศีลรักษาสัตว์ อาจจะสักอาทิตย์หนึ่ง หรือจนกว่าจะรู้สึกสว่างอบอุ่น มีจิตที่สะอาดปลอดโปร่ง แล้วตั้งใจอุทิศส่วนกุศลที่คุณได้ใช้เลือดเนื้อแห่งความเป็นมนุษย์สร้างศีลสร้างธรรมขึ้นมานั้น ให้กับเธอ คือคุณสว่างอบอุ่นอย่างไร ขอให้เธอรู้สึกถึงความสว่างอบอุ่นอย่างนั้นด้วย กระแสจิตของคุณจะได้เบี่ยงเบนจากความกังวลรู้สึกผิด ให้เป็นสบายใจยิ่งยิ่งขึ้น 4. สำรวจการกระทำของตนเองอย่างละเอียด เมื่อพบว่ากรรมใดของคุณ มีเค้าของการยัดเยียดความรู้สึกผิดและความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็อธิษฐานไปเลยว่าจะงดเว้นกรรมนั้นๆอย่างเด็ดขาดเสีย หรือถ้าสำรวจไปแล้วไม่พบว่าชาตินี้คุณทำอะไรเช่นนั้นเลย ก็ขอให้ตั้งใจว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นเป็นอันขาด